โอ้วิ่งจะพาไป เร็วเร็วเร็วตัวนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ด โอ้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  เร็ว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 กางเกงจะหลุดกางเกงจะหลุด
เอาเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเร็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 วเอาเขาเลยดิไม่ต้องเก็บ ตายเลยตายเลย เร็ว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 
ผู้หญิงผู้หญิงมผู้หญิงปสามผู้ชายได้ไหมผู้ชายปสามอีกคนเด็ก มีแต่สีเหลืองเร็วเร็วเจ็ดคนปสาม เร็วเร็วเร็ว โอ้ยมาคุยหน่อยนิดนึง ลุกป่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองหลัง อย่ากำผ้าอย่ากำผ้า อย่ากำผ้า อย่ากำผ้าดิ กำทำไมล่ะผ้านะ แล้วจะตีเพื่อนยังไง แกจะวิ่งอ้อมทำไมวะ ไม่รู้มันเด็กอยู่
เอา เอาเอา ตายเหนื่อยตาย คนหนึ่งหลายรอบแล้วเนี่ย เอา โอ้ย
ไปเจอตัววิ่งเก่งเลย้
โอ จะชนะเขาชนะเขามาต่อให้เขาตลอด
จะชนะไม่ทันปหนึ่งนี่ว่าแม่นะ
เออ เดี๋ยวรองเท้าหลุดเดี๋ยวรับผ้าผิด
ไปปวดเลยไป